สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Triton นะครับ ปีมา 2010 4 ประตูนะฮะ คันนี้มาติดตั้งฟิล์มพร้อมกับติดตั้งจอ Android นะฮะ พร้อมกล้องถอยและกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยนะครับ ตอนนี้นะเปิดไฟหรี่ไว้นะครับ แล้วก็เปิดกุญแจไว้ด้วยนะฮะ เลยทำให้เสียงตีดดังอยู่นะเห็นไหม นี่ปิดไฟหรี่นะฮะ หน้าจอจะ drop ลงนะฮะ ด้านข้างจะไม่มีปุ่มจะไม่โชว์ไฟนะฮะ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บนี่ฮะจะโชว์ไฟแบบนี้ฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวนะปิดประตูสักนิดหนึ่งฮะ เพื่อที่จะเช็คประตูนะฮะ ถ้าปิดประตูแบบนี้นะฮะ เสียงจะหายนะครับ โอเค มาดูกันครับ 2 แอปพลิเคชันใน 1 หน้าจอเล่นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะฮะ สีแดงไหมฮะ สีแดงกระพริบแสดงว่ามีการใส่เมมเข้าไปในเครื่องแล้วนะครับ นี่ฮะ ตัวเล็กๆแบบนี้ฮะ เนี่ย สังเกตไฟสีน้ำเงินนะครับ ถ้ามีการ down ลงไปแล้วสว่างขึ้นมาแบบนี้มีการใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับ โทษทีฮะใส่เมมเข้าไปแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะจะเข้าเกียร์ถอยฮะ ผมเข้าเกียร์ถอย ต้องเปิดสวิตช์ ไฟ on ด้วยนะครับ นี่ฮะ ภาพตัดแล้วนะครับ นะฮะ เราจะเห็นว่าฝั่งหนึ่งเป็นกล้องถอย อีกฝั่งหนึ่งยังคงเป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ กล้องบันทึกหน้าแสดงผลตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะนะให้ดูฮะ เห็นไหมฮะ น้ำมือไหวให้ด้านบนนะเห็นไหมฮะนี่ฮะ อันนี้คือกล้องบันทึกหน้านะครับ มีการบันทึกอยู่ ส่วนนี้เป็นกล้องถอย ผมตัดจากกล้องถอยฮะ พอตัดจากกล้องถอยเสร็จปุ๊บ ด้านนี้ยังคงเล่นเป็นกล้องบันทึกหน้าอยู่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเป็น YouTube นะฮะ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ ให้เราเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ กด Subscribe ไว้ให้น้าด้วยจะครบ 100,000 ซับแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา โอเคนะครับ เดี๋ยว back เข้าไปครับ ดู YouTube หน่อยฮะ แต่ถ้าเราต้องการให้เหลือแอปเดียวนะครับ ก็กดกึ่งกลางหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนสไลด์ปิดไปนะฮะ ฝั่งไหนที่เราเลื่อนปิด ฝั่งนั้นจะถูกปิดไปนะครับ เลื่อนฝั่งไหนฝั่งนั้นถูกปิดแล้วกันง่ายๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมา ดูนะฮะ YouTube สักหน่อยฮะว่าใช้งานได้ไหมนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้เป็น RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน11 นะครับ
ได้เวลาช้อปปิ้งเพลิดเพลินไปกับส่วนลดประหยัดได้มากขึ้นและยังส่งฟรีอีกด้วย
ในโฆษณาของน้านะครับตัวนี้ฮะ
รับพัสดุที่ดีที่สุดใน TikTok Shop
โอเคเลยหน้าจอใหญ่มากครับ ขนาด 10 นิ้วฮะตัวนี้ฮะ
ดาวน์โหลด TikTok และช็อปเลย
ลงกรอบ 10 นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้ฮะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นงานนะ สังเกตดูนะฮะ สวยงามนะครับ ชิ้นงานจะ
แจกแจ็คพอตจัดหนักให้ลูกค้าใหม่
เป็นแบบนี้นะครับ
รับส่วนลดแรง 500 บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและจัดได้ทุกช่องทาง
นี่ฮะจะข้ามโฆษณาได้นะครับ
ส่วนลดแจ็คพอตสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้น โหลดแอปแล้วช็อปเลย
โอเค เนี่ยพอเปิดไฟหรี่เราจะเห็นด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Home เป็น Back เป็นบวกลบ Volume นะฮะเราจะเห็นชัดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขยายนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu นะฮะ D-Max
ให้เต็มหน้าจอได้นะครับ แบบนี้เลยฮะ
4 ประตูพลานุภาพพลิกโลกครับ
เนี่ยฮะช่องแต่งรถของน้านะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับเกี่ยวกับรถยนต์
ข้างกันก็เป็น Isuzu อีกคันหนึ่งนะครับมาทำเครื่องเสียงนะครับ
เกี่ยวกับการแต่งรถ เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ
คันนี้นะฮะ4 ประตูนะฮะ
หลายๆส่วนนะครับลองเข้ากันมาดูได้นะครับ
จากจังหวัดเพชรบูรณ์เราเองฮะ โอเคนะครับ D-Max All New พลานุภาพพลิกโลก
ขณะเราเล่นอยู่ เราสามารถที่จะเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพจะถูกตัด นะครับ ในกรณีเราเปิดแอปเดียวนะครับ กล้องถอยจะแสดงผลเต็มหน้าจอนะครับ ไม่เหมือนตอนแรกที่เราแบ่งหน้าจอไว้นะฮะ โอเคเลยนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ งานติดตั้งนะครับ ใน Mitsubishi Triton นะครับสำหรับจอ Android 10 นิ้วนะฮะแบบนี้
เครื่องยนต์มีงานเข้าฟรีฮะอันนี้ชุดนี้ 19,900
สอบถามเพิ่มเติมนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ชื่อเดียวกันเลยนะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ
มาตามต่อช่างแดง
ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณ FC ทุกคนครับ สวัสดีครับ